และช่วงนี้ก็ใกล้เข้าสู่ช่วงของเทศกาลตรุษจีนนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ห่วงโอมิครอนระบาดในช่วงตรุษจีนแนะประชาชนเลี่ยงเดินทางลดแออัดครับในเรื่องของมาตรการ
ค่ะ
DMHTTA ครับ นายธนากรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับเผยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมห่วงการระบาดของโอมิครอนครับในช่วงของตรุษจีนแนะประชาชนเลี่ยงเดินทางโดยไม่จำเป็นลดแออัดย้ำการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โดยเฉพาะในช่วงของเทศกาลตรุษจีนนะครับ
ซึ่งปีนี้นะคะก็ตรงกับวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 การฉลองเทศกาลตรุษจีนปีนี้นะคะต้องมีการปรับรูปแบบกิจกรรมต่างๆ จากเดิมที่มีการรวมตัวกันของคนในครอบครัว ให้เน้นปฏิบัติตามมาตรการ DMHTTA เพื่อลดโอกาสการติดเชื้อภายในครอบครัวและชุมชน รวมทั้งให้นำเทคโนโลยีมาใช้ในการฉลองเทศกาลตรุษจีนทางออนไลน์มากขึ้น เพราะแม้สบคจะมีการผ่อนคลายมาตรการให้ดำเนินกิจกรรมกิจการต่างๆได้ แต่กระทรวงสาธารณสุขนะคะยังคงระดับการเตือนภัยอยู่ที่ระดับ 4 เหมือนเดิม ซึ่งข้อมูลทั้งหมดนี้ก็มาจากโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีด้วยนะคะ
ครับ
ผ่านมา ความห่วงใยของนายกรัฐมนตรีนั่นเองก็ต้องขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนด้วยนะคะในห่วงของเทศกาลตรุษจีนเนี่ยก็แน่นอนแล้วค่ะว่าทุกคนเนี่ยก็ต้องดำเนินวิถีชีวิตตามวิถีชีวิตประเพณี แต่ว่าสิ่งที่ต้องทำควบคู่กันก็คือการมาตรการป้องกันโควิด -19 ด้วยนะคะ
ครับ